สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ช่อง MadamCat Tarot นะคะ จะมาอ่านไพ่เล่น Pick a Card นะ หัวข้อที่เราจะเล่นในวันนี้คือ คนที่เขาพูดน้อยๆหรือไม่ค่อยพูดนะคะ ความจริงเขาคิดอะไรอยู่ในใจนะคะ สำหรับบางคนที่ไม่ค่อยสื่อสารกับคนอื่น ไม่ค่อยพูดถึงสิ่งที่ตัวเองรู้สึก ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องราวต่างๆ เขามีอะไรอยู่ในใจที่เขาอยากสื่อสารกับเพื่อนๆ แต่ว่าเขาไม่กล้าบอกไหมนะคะ มีกองไพ่เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ นี่คือกล่องที่หนึ่งนะ กล่องที่สอง แล้วก็กล่องที่สามนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ทำสมาธิแล้วก็หลับตาลงได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ลืมตาได้ กล่องไหนดึงดูดสายตาเพื่อนๆที่สุด เดี๋ยวไปฟังกล่องนั้นนะคะ ใครเลือกไม่ได้ก็เดี๋ยวกด pause ไว้นะคะ กดทำสมาธิแล้วเลือกใหม่ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูนะคะ ในใจเขามีอะไรอยากจะบอกเราแต่ไม่ได้บอกนะ โอเคค่ะ ไปเลย สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่ง Stray Cat Tarot นะคะ อุ้ย วันนี้มาดามขออนุญาตทำคลิปสั้นมากนะคะ สั้นจริงๆนะจ๊ะ ช่วงนี้มาดามงานยุ่งๆนะคะ ตอนนี้ก็แบบ ปกติมาดามโพสต์คลิปประมาณสองทุ่มใช่ไหม <laughs> จะสองทุ่มแล้วมาดามเพิ่งอัดคลิปเองค่ะ เดี๋ยวขอถามไพ่เลยนะคะอาไพ่ Stray Cat Tarot นะคะ ขอถามหน่อยค่ะว่า คนที่เพื่อนๆกองที่หนึ่งคิดถึงเนี่ยนะคะ เขา เขามีอะไรที่อยากจะพูดแต่เขาไม่ได้พูดไหมอืม เขาเงียบๆ เขาเป็นคนไม่ค่อยสื่อสาร เราอยากรู้จังเขาพูด ทุกเรื่องหรือยัง หรือว่ามีบางเรื่องที่เขายังไม่สื่อสารกับเราค่ะ ขอทั้งหมดห้าใบค่ะ <laughs> Ten of Swords ก็อยากจะพูดแต่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ จะเจ็บมากนะคะ Six of Swords นะคะ อืม Temperance นะคะ Five of Swords อ่ะ โอเค เข้าใจเลย คือไพ่ชัดเจนนะคะ ชัดเจนจนไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะจะเอ่อ อ่านได้ประหลาดอะไรมากไปกว่านี้ไหมนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าใช่นะคะ กองที่หนึ่ง มาดามคิดว่าคนที่มาเลือกฟังกองที่หนึ่งมีพลังงานที่ใกล้เคียงกันและไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวัน ราศีธนูนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมาก่อนค่ะ อืม พลังงานหลักๆของเขาเลยนะคะ คือความเจ็บปวดมากนะคะ เขามีความเจ็บปวดมาก เขาไม่อยากให้เพื่อนๆไป เขาไม่อยากให้เพื่อนๆไป นี่เป็นคำคำคำแรกเลยนะ เขาไม่อยากให้เพื่อนๆไป หรือเขาไม่อยากจากเพื่อนๆไปนะคะ อ่ะ ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นฝ่ายที่แยกย้ายไปนะคะ หรือว่าห่างออกไปนะ แต่มีพลังงานคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่ห่างออกไป และสิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาไม่อยากที่เขาอยากจะพูดแต่ไม่ได้พูดออกไป แล้วเขาทำเป็นนิ่งๆ ชิคๆ คูลๆ แบบ no สน no care โลก แล้วปิดบังความรู้สึกตัวเองไว้เนี่ย คือเขา อยากให้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้กับเขาเหมือนเดิม เหมือนก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีความเจ็บปวด ก่อนที่จะมีความระหองระแหง ก่อนที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ หรือก่อนที่จะมีการเดินทางไกล ไปเนี่ยนะคะ เขาอยากให้เพื่อนๆอยู่กับเขามากกว่า แต่เขาพูดไม่ได้ มันติดอยู่ที่ปากเขาแล้วเขาไม่สามารถที่จะบอกได้ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปจริงๆ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกย้ายกันไป ต่างคนต่างไปมีชีวิต อาจจะเพื่อหน้าที่การงาน เพื่อการเรียน เพื่อการ ประสบความสำเร็จในชีวิตข้างหน้านะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่า ความสัมพันธ์มันไปต่อกันไม่ได้จริงๆ มันถึงทางตัน มันต้องสิ้นสุดลงแล้ว มันต้องจบลงแล้ว มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วนะคะ มันก็เลยไม่สามารถไปต่อกันได้เลยต้องห่างกันนะ เป็นเรื่องของระยะทางและเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากให้อีกฝ่ายจากไปไกลนะคะ แต่พูดออกมาไม่ได้ ต้องเก็บไว้อยู่ในใจเพียงคนเดียวค่ะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ แล้วเขามีความรู้สึกอะไรที่อยากพูดแต่พูดไม่ได้ไหม ไม่บอกเพื่อนๆนะคะ Six of Wands เป็นเรื่องการจากไปหรือการเดินทางไปเพื่อการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานซะเป็นหลักนะคะ ทำให้เกิดความผิดหวังของความรัก คนที่ไม่ได้ไปด้วยก็ได้แต่รู้สึกเศร้าและเหงาใจนะคะ พลังงานสี่ถ้วยนะคะ รู้สึกเบื่อไม่ชอบใจไม่พึงพอใจกับชีวิตตัวเองในตอนนี้ แต่ถามว่าพูดอะไรได้ไหม พูดไม่ได้นะคะ อยากแสดงความรู้สึกอะไรก็แสดงออกไปไม่ได้นะคะ ได้แต่เบือนหน้าหนีนะจ๊ะ ก็เห็นอีกฝ่ายเขาจำเป็นจะต้องไปเพื่อความสุข เราจะมีสิทธิ์อะไรไปห้ามเขานะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันติดอยู่แค่นี้นะคะ เพื่อการงานโดยเฉพาะเลยนะคะ King of Wands นะคะ มีชาวธาตุไฟเพิ่มเข้ามาอย่างรุนแรงนะคะ อ่ะ ความรู้สึกนี้ High Priestess นะคะ ต่อให้ เยอะแค่ไหนก็ไม่พูด เขาจะเก็บไว้อยู่ในใจและจะไม่พูดให้เพื่อนๆกองที่หนึ่งรู้โดยเด็ดขาดว่าเขาไม่อยากให้เราสองคนต้องจากไกลกัน แต่ทำไงได้อะนะ ก็ได้แต่ต้องอยู่ตัวคนเดียวนะคะ มีพลังงานของคนที่จำเป็นจะต้องอยู่ตัวคนเดียว อยู่ทบทวนความคิดของตัวเองเพียงลำพังนะคะ มีพลังงานของ Hermit ชาวราศีกันเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่มันไม่สามารถห้ามได้นะ มันอาจจะจำเป็นจะต้องแยกย้ายนะคะ ต่างคนต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเพื่อนๆหรือเขาก็ตาม ถึงจะเจ็บปวดแค่ไหนก็บอกไปไม่ได้นะคะ เรียกให้กลับมาก็ไม่ได้นะอามาดามขอดูหน่อยนะคะ แล้วจะมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะ reunion กันไหมนะคะสำหรับกองที่หนึ่งนะ มาดามขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ จะมีโอกาส reunion นะ กลับมาเจอกันได้อีกไหมนะคะ Five of Cups นะคะ อาจจะยากนะ มีความเศร้าเสียใจยังรักยังยังรักยังลืมไม่ลง The Empress นะคะ Ten of Wands นะคะ มาดามมองว่ากองนี้ถามว่ามีโอกาส reunion ไหม เมื่อเสร็จภารกิจจะมีโอกาสกลับมาเจอกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะมันเหมือนขาดตอนกันไปแล้วนะคะ ความรู้สึกยังมีนะคะ แต่ความสัมพันธ์ความใกล้ชิดความสนิทสนมต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีความห่างไกลกันไปแล้ว มันจะต้องมีความเหนื่อยในการสร้างความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ถ้ากลับมาเจอกันนะ เออไพ่มันออกแนวแบบก็ไม่ถึงขนาดขาดกันไปเลยนะคะ The Empress ก็เมื่อเสร็จภารกิจเมื่อประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการแล้วนะคะ ก็คงยังวนเวียนกันอยู่ในที่ของตัวเองหรือว่าในสถานที่ที่ยังพบเจอกันได้นะคะ ไม่ถึงขนาดแบบต่างคนต่างไปมีชีวิตเป็นของตัวเองขนาดนั้นนะคะ อืมงั้นมาดามขอถามไพ่ข้อความนะคะ ตอบฉันหน่อยว่าเธอนะคะ เขามีอะไรอยู่ในใจที่เขาไม่ได้พูดให้เพื่อนๆกองที่หนึ่งฟังไหมนะคะสำหรับคนที่พูดน้อยหรือคนเงียบๆคนนี้นะคะอ่ะแค่แต่คนอื่นแล้วฉันล่ะอ่ะบางคนอาจจะให้ความใส่ใจคนอื่นมากกว่าเขานะคะ แล้วเขารู้สึกน้อยใจนะคะ ในหัวฉันมีแต่ภาพคุณเปลือยเปล่า ถ้ามีเคยถ้ามีพลังงานที่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายกันแล้วนะคะ เขาก็ยังยึดติดผูกพันกับความรู้สึกตอนนั้นอยู่นะคะ ถึงเขาจะทำชิคชิคคูคูนะคะ ลับหลังเขาก็กินเหล้านะ เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะอ่ะบางคนนะคะที่ห่างกันไกลไปขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องการงานอย่างเดียวนะคะ อาจจะเรื่องเรื่องของการที่มีตัวเลือกนะคะ แล้วอาจจะจำเป็นต้องไปอยู่ฝั่งนั้นนะคะ ไปอยู่กับตัวเลือกอื่นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าถึงจะเป็นตัวเลือกแต่ก็ยอมเพราะรักนะคะละสายตาจากเธอไม่ได้เลยนะคะ เขายังแอบส่องเพื่อนๆอยู่นะคะเซ็กส์อ่ามีความยึดติดผูกพันกันด้านเรื่อง สิบแปด บวกสูงนะคะ กองนี้อาจจะเคย สิบแปด บวกกันมาแล้วนะคะ หรือที่ยังไม่เคย สิบแปด บวกกันมานะคะ เขาก็อาจจะยังมี passion กับเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่ว่ายังทำไงได้ตอนนี้ก็พลังงานต้องไกลกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นได้แต่ความคิดถึงนะคะ ความต้องการเฉยๆนะคะ กองที่หนึ่งประมาณนี้นะอ่ะยังไงก็ดีลกันดีๆนะคะ ก็มีอะไรพูดคุยกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปนะคะ แต่ไม่ได้คิดจะไปไกลหรือว่าไปแบบถาวรนะคะ บอกเขาหน่อยนะคะ เขาอาจจะติดอยู่ในปากแล้วไม่กล้าพูดไม่กล้าเอ่ย แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะไปไกลนะคะ เขาก็มีความรู้สึกไม่อยากไปนะจ๊ะ เพื่อนๆก็อาจจะลองดูซิ ลองถามเขาว่าระหว่างที่เธออยู่ไกลกัน เราจะติดต่อสื่อสารกันได้อยู่ไหมนะคะ เผื่อว่าเรายังสามารถที่จะยังรักษา อ่า รักษาความระยะทางซึ่งกันและกันไว้นะคะ เหมือนยุคสมัยนี้เนาะ มันก็มีหมดละค่ะ คุยกัน FaceTime อะไรว่าไปนะคะ ไม่ใช่สมัยโบราณแบบต้องเขียนจดหมายกันนะ เออ ก็ถ้าเขาจะไปก็อย่าลืมส่ง message ไปถามเขา แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะ โอเคนะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องที่สองนะคะ Teddy Tarot นะคะอ่ะน้องใหม่ในช่องของมาดามนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดามขออนุญาต <laughs> ไปแกะกล่องแป๊บนึงนะคะ แวะไปแป๊บนึง กลับมาแล้วนะจ๊ะ ไปสับไพ่มาเรียบร้อยนะคะ ไปสวดมนต์ให้ไพ่มาเรียบร้อยนะคะอ่ะมาดามขอใช้ไพ่ Teddy Tarot นะคะ มาดูความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะว่าอ่ะตอนนี้กองที่สองนะคะ ที่ดีลกันมาเนี่ยนะ เขาเงียบๆเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดเนี่ยนะ อยากรู้จังเลยนะคะว่าเขามีอะไรที่เก็บไว้ในใจแล้วไม่บอกเพื่อนๆบ้างนะคะ เขาซ่อนอะไรไว้หรือไม่ได้ซ่อนหรอกเพียงแต่เขาพูดน้อยเขาเลยไม่ได้บอกหรือเปล่านะคะ ขอดูเลยนะคะ ห้าใบจ้ะ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญ ห้าถ้วย โอ้ น้ำตาหนึ่งนองนะคะ สิบดาบนะ หืม ปักเต็มหลังเลยเนอะ แปดดาบนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่ะ สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจไม่บอกเพื่อนๆนะคะ โอ้ กองที่สองค่ะ มาดามถามหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เพิ่งไปพบรักใหม่ไหม <laughs> กับคนอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่พบรักใหม่กับคนอื่นนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำตัวใหม่ซ้นไม่แคร์อะไรเขา แล้วก็ไปใช้ชีวิตพยายามไปมีความสุขกับอะไรใหม่ๆตอนนี้นะคะ แล้วเหลือไว้แต่ความเศร้าโศกเสียใจของเขานะคะ เขาผู้ซึ่งเย็นชา ผู้ซึ่งไม่ยอมทำอะไรเลย ไม่ยอมเพื่อ ไม่ยอมพยายามเพื่อความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้เศร้าและนิ่งและทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ทำตัวเองเนาะ ก็เลยไม่รู้จะไปพูดยังไงได้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลม ตุลกุมมิถุนและธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ หลักๆเลยนะคะ ในกองนี้มาดามเห็นชัดเจนนะคะว่าตัวเขาเองในความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ก็นิ่ง ไม่ใช่ว่าเพิ่งนิ่งนะ นิ่งทั้งก่อนหน้านี้และตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ เก็บอะไรไว้ในใจบ้างนะคะ ความเสียใจนะ ไม่ว่าจะเคยเสียใจกับใคร เคยเสียใจกับเพื่อนๆแค่ไหนเขาก็ไม่พูดนะคะ อ่ะ เจ็บปวดทรมานนะคะ ทั้งทางกายและทางใจสิบดาบนะคะ นี่ก็ไม่พูดไม่บอกนะคะ อ่ะ มีพลังงานของคนที่ ไม่สามารถไปต่อได้ เจอทางตันนะคะ รู้สึกว่ามีแต่เรื่องราวปัญหาอยู่รอบตัว ถามว่าทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ เพราะตัวเองเป็นคนผูกนะคะ แก้ไปไม่ได้ ถามว่ามีอะไรอีกนะคะ เป็นเรื่องราวของการเกิดความสัมพันธ์ใหม่ รักครั้งใหม่นะคะ มาดามมองว่าไม่ใช่เขา เพราะตัวเขายังเสียใจกับรักครั้งเดิมอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาดามเลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าพอเพื่อนๆช่วงนี้มีพลังงานของคนที่ค่อนข้างมีความสุข ดูแฮปปี้นะคะ ตัวมาดามเองก็ ไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านถูกไหมนะ แต่มันมีคนหนึ่งที่ยังเสียใจกับความรักครั้งเก่าที่มันไปต่อไม่ได้กับอีกคนที่ไปเริ่มใช้ชีวิตใน แบบที่มีความสุขใหม่ๆแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดมาดามอ่านผิดนะคะ เป็น vice versa นะ มันก็จะเป็น worst case scenario นะคะ เป็นเรื่องราวที่แบบมาดามก็ไม่อยากพูดนะ อาจจะมีพลังงานของคนส่วนน้อยแล้วกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เข้ามาแบบช้าๆนะคะ ในจิตใต้สำนึกมาดามนะ คือเขาคนนี้นะคะ รู้ว่าเพื่อนๆยังเสียใจ แล้วก็รู้ว่าเพื่อนๆยัง move on ไม่ได้ ยังติดกับอยู่ในความรัก ยังหลงรักในตัวเขา แต่รู้ว่ามันไปต่อไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้แล้ว ในขณะที่ตัวเขาเองไปเริ่มความรักครั้งใหม่แล้ว แล้วเขาไม่สามารถบอกเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆได้ เพราะว่า มันจะยิ่งทำให้เพื่อนๆเจ็บมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อันนี้เป็นพลังงานแบบ ส่วนน้อยนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาในหัวมาดามตะกี้นะ พลังงานหลักที่มาดามจับได้คือตัวตานี่นะ King of Pentacles เนี่ยค่ะ ยังเสียใจอยู่ แล้วก็ยัง move on ไม่ได้นะคะ ยังออกจากปัญหาไม่ได้ พอรู้สึกว่าเพื่อนๆหลั่นล้าเหลือเกินนะคะ อืม เพื่อนๆอาจจะไม่ได้หลั่นล้าก็ได้นะ เพื่อนๆอาจจะเสียใจเหมือนเขา แต่ว่าการแสดงออกก็เหมือนอารมณ์เดียวกับเขาอะค่ะ แสดงออกแต่ในด้านที่บวกนะคะ ไม่ได้แสดงออกในด้านที่ toxic เขาเลยไม่รู้ ขอดูหน่อยนะคะ มีอะไรที่เขาซ่อนไว้นะคะ เขาเก็บไว้ในใจนะ เขาอาจจะพูดไม่ได้ก็ได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรอีก เด็กเหรียญนะคะ ไพ่ปิด อืม เจ็ด ถ้วยนะ ตอนนี้เขายังคิดเยอะอยู่นะ เขายังคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็ยัง ยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ การที่ตอนนี้เพื่อนๆไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาแล้วนะคะ สองดาบ เขาเองยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นการจบลงแบบชั่วคราวหรือเปล่านะคะ เขาคิดว่ายังจบชั่วคราวหรือเปล่า เขายังคิดว่ามันยังไปต่อได้ไหม มันจะ ต่างคนต่างไปจริงหรอนะคะ ยังสับสนในตัวเองอยู่เลยนะคะ อีกปีสองปีเราอาจจะมาดีกันก็ได้มั้งอะไรเนี่ย คือมันเป็นความคิดของเขาที่ว่าเออมัน มันเหมือนยังพยายามมองเรื่อง positive ในความรู้สึกที่เป็น toxic นะคะ เนี่ยเห็นไหม มัน proof เลยนะคะว่าสิ่งที่มาดามพูดมันคือเรื่องที่ถูกแล้ว สองเหรียญ เขาเองนั่นแหละค่ะยัง move on ไม่ได้เลยจากความสัมพันธ์ที่มันจบอย่างกระทันหัน หรือว่าทะเลาะกันอย่างกระทันหัน แล้วตอนนี้การติดต่อสื่อสารกันแทบไม่มีนะคะ เขายังมองด้านดีอยู่นะคะว่าการทะเลาะกันครั้งนี้อาจจะเป็นแค่ชั่วคราว เขายังมองหรือยังคิดมากอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เลยอยู่เลยนะคะ เขาอาจจะยังดูโซเชียลมีเดียเพื่อนๆอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ คอยคิดนะ คอยคิดอยู่อะค่ะว่าเอ๊ะจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม ต้องใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อนๆถึงถึงจะหายโกรธหรือยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นอารมณ์ของคนที่ยัง ยังหาจุดสมดุลระหว่างความสัมพันธ์อยู่เลยนะ เขายังมี โมเมนต์ <laughs> เขาเรียกอะไรดี เขายังอยากมีโมเมนต์ต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังพยายามหาจุดสมดุลของความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ตัวเขาเองยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เลยนะคะ อืม งั้น มาดามขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาคนนี้หน่อยนะคะ จะกลับมาคืนดีกันไหมนะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อยจะกลับมาคืนดีกันไหมนะ Star นะคะ ก็ได้แต่หวังและคิดว่ารอคอยสักพักอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะจ๊ะ หกถ้วยยังอยากคืนดีกันอยู่ค่ะ และคิดว่าโอกาสคืนดีกันก็สูงนะ อาจจะไม่เชิงเป็นแบบคนรักหรือสายโรแมนติกอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือมิตรภาพดีๆที่ยังมีให้กันและกันอยู่ก็ได้ค่ะ Empress มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะอ่ะสรุปสุดท้ายนะ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะ รอสักพักนะคะ อะไรที่มันเชี่ยวกรากนะคะ สักพักหนึ่งมันจะค่อยๆสงบนะ พอมันสงบแล้วค่อยๆกลับไปพูดคุยกันนะ นึกถึงสมัยก่อน ตอนที่เรากับเขาคุยกัน เราเริ่มคุยกันยังไง คุยกันแบบนั้นเลยค่ะ แล้วสรุปสุดท้ายแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ยังเป็นคนรักนะที่ยังให้ ให้เป็น ที่หนึ่งในใจอยู่ดีอะค่ะ The Empress นะคะ ยังไงก็สมหวังอะ <laughs> อ่านยังไงก็น่าจะสมหวัง แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะคะ The Star นะ ต้องรอหน่อยนะคะ อืม ใจร่มๆนะคะทุกคนนะ เขาเองยังยึดติดอยู่เลย เขายังมองว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ขอข้อความจากเขาคนนี้หน่อยนะคะ อะไรที่อยู่ในใจเขาแล้วเขาไม่ได้พูดให้เพื่อนๆกองที่สองฟังนะ อะไรอยู่ในใจเขาแล้วเขาไม่พูดให้เพื่อนๆกองที่สองฟังค่ะ คงความเป็นเพื่อนไว้เพื่อรักษาคุณตลอดไปนะคะ ถ้าเกิดเขาจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ต่ออาจจะเป็นในลักษณะของเริ่มกันแบบเพื่อนฝูงก่อนนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลย ต้องทำเฉย เขาไม่ได้อยากเฉยนะจ๊ะ อุ้ย ถูกคุณทำร้ายปางตายนะคะ เวลาเขาเห็นเพื่อนๆมี energy แบบของคนที่ดีดานะคะ มีความสุขหรือเหมือนจะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่แล้วเขาทำใจไม่ได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาฮิวนะคะ แน่นอนความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังมองนะคะ มองว่าโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จหรือสานสัมพันธ์ต่อนะคะ ยังมีสูงอยู่เลยนะจ๊ะ โชคดีลาก่อนนะคะ บางคนยังพยายาม move on ออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ได้แต่หวังว่าจะ move on ได้ แต่คิดว่าดูจากไพ่แล้วไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะบอกว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณออกไปนะคะ อืม เขาอยาก move on แต่สรุปสุดท้ายปล่อยไม่ได้ค่ะนะ อืม ยังยึดติดถือไว้นะคะ แล้วก็ คิดว่าความสัมพันธ์นี้อนาคตนะ กองนี้มีสิทธิ์ที่จะกลับมาสานสัมพันธ์และคืนดีกันสูงนะคะ อ่ะ ดีลกันต่อดีๆนะคะ อะไรอภัยได้ให้อภัยกันนะคะ อย่า เอ่อ เก็บเป็นความคิดความโกรธความแค้นนะคะ คิดไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นนะ จะทำให้เรารู้สึกถึงความเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไปมองหน้ากันแบบเดิมได้นะคะ อ่า มาดามก็ขอลุ้นกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ก็ถ้าชอบสไตล์การอ่านไพ่มาดามอย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่สามนะคะ กล่องที่สามชับบี้บันนะ อ่ะ มากับคำถามเราเลยนะคะ วันนี้มาดามขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะคะ อ่า ขอดูหน่อยนะคะว่าคนนี้ที่พูดน้อยๆไม่ค่อยพูดแล้วตอนนี้นะคะ เขา มีอะไรอยู่ในหัวเขาแล้วเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะ อาจจะอยากพูดแต่พูดไม่ได้ ไม่มีเวลาพูดหรือว่า อ่า ไม่ค่อยมีเวลาตรงกันนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ขอพลังงานจากเขาคนนั้นนะคะ มาห้าใบนะคะ ขอดูสิ่งที่อยู่ในใจเขาแล้วเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะ กองที่สามนะ แนว Pentacles นะคะ ช่วงนี้เขายุ่งนะจ๊ะ เขายุ่งนะ เขาไม่ค่อยมีเวลานะคะ ตัวเขาเองก็แอบคิดมากนะ เครียดนะ เครียดนะ โอ้ ดูโดดเดี่ยว ดูอยากไปหา อ่ะ มีพลังงานของคนที่เกิดราศีธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ แล้วก็คนที่เกิดราศีกันนะ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร และธาตุลม ตุลกุมมิถุนนะคะ อ่ะ กองนี้เยอะนะคะ มาดามคิดว่ามีคนเลือกกองนี้เยอะมากนะคะ หลักๆเลยตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าที่เขาเงียบๆไปไม่ใช่หมดรักนะคะ เขา มีธุระนะคะ ทำงานเยอะมากเลยนะคะ หรือว่าเป็นคนแบบอารมณ์ไม่ใช่คนโรแมนติกอะค่ะ เขาเป็นคนที่ จะทำอะไรก็ทำจริงจัง ถ้างานการงานที่ติดพันอยู่นะคะ มีปัญหาอยู่ เขาก็จะพัวพันอยู่แก่แต่เรื่องงานเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีเวลาดูความสัมพันธ์ดูอะไรเลย ตัวเขาเองเขาก็มองถึง เพื่อนๆอยู่ว่าเขาเองก็ยังรักยังชอบนะคะ ยังหวงแหนนะคะ สิบถ้วยนะคะ มีความรักความรู้สึกที่ดีให้นะคะ แล้วก็ เขาเองก็คิดมากนะคะ กับการที่เขาไม่ได้ใส่ใจให้กับเพื่อนๆในช่วงเวลาที่เขาไปทำธุระประปรายของตัวเองนะคะ และตอนนี้เพื่อนๆก็ดูไม่โอเคกับเขานะคะ ดูมีความเหวี่ยงวีนนะคะ ไม่อยากจะยุ่งด้วย ไม่อยากจะพูดด้วยนะคะ เจอหน้ากันก็บูดนะคะ หรือไม่ก็ประชดกันอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยรู้สึกแบบว่า เหมือนเข้าหน้าไม่ติด ต่อต่อประโยชน์บทสนทนาอะไรกันไม่ติดแล้ว ก็เลยรู้สึกแบบเอองั้นเขาก็ขอขอเวลาไปอยู่นิ่งๆเงียบๆอะไรช่วงนี้ก่อนละกัน เพราะว่ารู้สึกว่า โอ้ มันมีพลังงานของคนที่พร้อมจะไฟนะคะ พร้อมจะทะเลาะกันนะคะ อะไรที่เขาไม่พูดนะ ถ้ามีสิบถ้วยมาดามาดามมองว่าเขารักเพื่อนๆ แล้วเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆว่าเขารัก เขารักเพื่อนๆ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ใช่จะโรแมนติกไง จะมามาพูดว่ารักมาเอออ เออ นี่ฉันรักเธอนะ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สไตล์เขานะคะ เขาเป็นพวกแบบเออ เดี๋ยวฉันไปทำงานดีกว่านะ แล้วก็ฉันรักเขาอยู่ในใจ แค่นี้ก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็พอแล้วเหรอ เดี๋ยวบอกก่อนสินะ เขาไม่ได้บอกไงคะ พอเขาไม่ได้บอกเนี่ย มันก็เกิดความคิดมากในความสัมพันธ์ เขารักจริงหรือเปล่า เขาไม่ได้รักเราหรือเปล่า เขารักงาน เขารักเงินหรือเปล่า อะไรเงี้ย อีกฝ่ายก็แบบโอ้โห คิดมาก คือไม่ใช่แค่เขาคิดมาก เพื่อนๆก็คิดมากค่ะนะ ก็ต้องการความชัดเจน ก็อยากจะคุยกับเขา พอเขาจะหันหน้ามาคุยด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ออกแนวแบบตั้งดาบรอนะคะ มา ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ ประเด็น หนึ่ง สอง สาม สี่ มีดังต่อไปนี้อะไรเงี้ย เขาก็แบบ โอ้ ตัดบทสนทนา งั้นฉันไม่ว่างแล้วฉันไปก่อนดีกว่านะคะ ก็เลยหันหลังหนีไปนะคะ เป็นพวกไม่กล้าสู้ความจริงนะคะ มีความรักให้ใครก็ไม่บอกนะคะ คิดเอาเองว่าแค่เขารักคนอีกฝ่ายก็น่าจะรู้นะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะนะ ถ้าไม่พูดไม่บอกไม่กล่าว แล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่านะคะ อืม เห็นไหม เพลงมันตรงนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มอะไรอีกที่เขาไม่ได้บอกนะจ๊ะ <laughs> คืนดีกันนะ โอ้โห อย่าทะเลาะกันนะ <laughs> อย่างง้อแหละนะ อยากจะเอาของขวัญให้นะคะ อยากจะส่งเมสเสจไปหา อยากจะพูดคุยนะ ถ้าสมัยโบราณคืออยากจะส่งจดหมายไปหานะคะ แต่สมัยปัจจุบันก็อยากจะส่งเมสเสจไปหานะ อ่ะ เราขอคุยกับเธอหน่อยสิ เราคิดถึงเธออะไรเงี้ยค่ะ มีพลังงานของรักต่างวัยด้วยนะคะ อึ๊บ อะไรอีก Wheel of Fortune นะคะ เออ สิ่งที่เขาทำอยู่ สิ่งที่เผชิญกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ นี่ไงนะ เขาเองก็เหนื่อยล้าสุดระทมนะคะ ระบมไปทั้งร่างนะ ก็อยากจะให้กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ อืม โอ้ มันมีแต่ความรู้สึกอยากจะอ้อนเด้อ เลเวอร์นะคะ กลับมารักกันเหมือนเก่าดีไหมนะคะ อือฮึ อ่า เป็นความรู้สึกของคนที่อยากจะกลับมาคืนดีกัน อยากจะพูดคุย อยากจะชี้แจง อยากจะเอาของขวัญไปให้นะคะ อยากจะบอกว่าที่มันเป็นลักษณะเนี้ย เป็นเพราะว่าเขาเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องทำงานช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่นะ เขาเรียกอะไรนะ น้ำกำลังขึ้นต้องรีบตักนะคะ โอ้โห โควิดมาก่อนหน้านี้ธุรกิจแย่ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เขาก็ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้น เขาเลยไม่ได้ใส่ใจ ตัวเขาเองก็เหนื่อยล้าแทบตาย ยิ่งเพื่อนๆมาทำท่าอยากจะทะเลาะกับเขา เขาก็ยิ่งเสียใจนะคะ เขาก็ไม่กล้าสู้หน้าเลยนะคะ แต่เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีดั่งเดิมนะคะ The Star กับ Lovers นะคะ อยากกลับมามีความรักกันเหมือนเดิม อยากถามว่าเขาอยากถามว่าเพื่อนๆยังรักเขาไหมนะคะ เขาเองไม่ได้บอกว่ารักเพื่อนๆ แต่เขามีความรู้สึกให้กับเพื่อนๆเต็มที่นะ ขอดูแนวโน้มหน่อยละกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ King of Wands นะคะ เออ ก็ยังบ้างานต่อไปนะ แต่เขาก็บ้านงานในแบบที่แบบ เออ ดูเท่อะ เขาจะดูเท่ เพื่อนๆลองสังเกตนะ คนนี้เขาจะดูเท่เวลาที่เขาทำงานแล้วเขาดูเก่งอะ อืม ดูเก่งในงานที่ทำนะคะ เขาแนวโน้มมาดามมองว่าความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาและมั่นคงมากขึ้นนะคะ ในอนาคตนะ The Empress มานะคะ อืม ยังไงก็นั่นแหละค่ะสมหวังนะ เจอเนื้อคู่แล้วนี่หืม กองนี้มาดามก็คิดว่าทั้งคู่น่าจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แม้ตอนแรกจะรู้สึกแบบอืมรักทางเลือกหรือเปล่า เขารักฉันจริงหรือเปล่า หรือเขามีคนอื่น เขาดูเย็นชากับฉันหรือยังหรือขนาดนั้นเชียวนะคะ แต่ยังไงคะตอนจบมันสวยดีนะคะ The Empress นะคะ เขาค่อนข้างจะยกให้เพื่อนๆเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ มาดามขอดูไพ่ข้อความจากเขาหน่อยนะคะว่า เขามีอะไรอยู่ในใจที่เขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเพื่อนๆกองที่สามไหมนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ <laughs> คุณเข้าใจผิดนะ เขาไม่ได้มีใคร เขาแค่ยุ่งนะคะ เขาไม่มีเวลาให้อ่ะ เอาเขาอยากมองหาทางใหม่กันนะคะ เอาใครที่เงียบๆเฉยชากันนะคะ ลองมองหาทางใหม่ <laughs> นี่เขาอยากบอกนะคะ เขารู้ตัวมันไม่ค่อยสว่าง เขารู้ตัวแล้วนะคะว่ารักว่าอยากได้เพื่อนๆมาเป็นแฟนนะคะ อยากครอบครองอยาก อยากให้ปล่อยวางนะจ๊ะ มีอะไรพร้อมช่วยเหลือจ้า ขอโทษนะผิดไปแล้ว อือฮึอืม ใครเคยทำไม่ดีหรือใครที่เคยเย็นชานะคะ เขารู้ตัวแล้วเขาทำไม่ดีนะคะ ขอเพิ่มได้ไหมรักที่คุณให้มันไม่พอนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ พร้อมที่จะทะเลาะกับเขาเหลือเกินนะคะ เขาคงอยากรู้ว่าเพื่อนๆยังเหลือความรักให้เขาไหมนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกแทบไม่เหลือเลยนะจ๊ะ อ่ะอีกนะคะ อ่ะความสัมพันธ์นี้นะคะ เธอไม่ยอมจบหรือฉันไม่ยอมไปนะคะ ความเขาก็อยากจะบอกว่าใช่ เพราะผมไม่ยอมให้เพื่อนๆกองที่สามไปนะจ๊ะ อืม ประมาณนี้นะ อ่ะเขารู้ตัวแล้วเขาทำไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเขาจะแก้ไขแก้ตัวนะจ๊ะ สำหรับกองที่สามประมาณนี้นะ ทิศทางดีนะคะ เอามาดามคิดว่าวันนี้ทั้งสามคลิปค่อนข้างดีนะคะ มีทิศทางที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ แสดงว่าเพื่อนๆทุกคนที่มาดูคลิปวันนี้นะคะ มาดามมองว่าเพื่อนๆก็น่าจะมองหาคนที่ค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้างห่างไกลกันไปบ้าง แต่ทุกคนก็ดู มีความคิดที่เป็นคิดในเชิงบวกกับอีกฝ่ายเสมอนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่สามนะคะ ถ้าชอบสไตล์การอ่านไพ่มาดามอย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ มาดามขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย